แต่งตัวสุดๆครับ แต่งตัวแบบเต็มเลยนะเต็มยศมากเลยนะครับบางคนก็แต่งตัวเต็ม มาก <laughs> แต่งตัวเต็มยศมากทุกคนบางคนนะครับ ตรงนี้จะมีแบบเป็นท่าเรือด้วยนะครับที่ ลงมานะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ตกไปนั่งเรือนะทุกคน เขาออกไปก็ได้นะครับ นี่นะครับเดินออกไปเลยนะครับเพื่อถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปถ่ายคลิปตรงนี้ได้นะครับ จะเดินออกมาดูข้างนอก ก็ซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะออกมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับทุกคน นี่ครับ เรือตรงนี้สามารถนั่งได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ มาชมวิวนะครับมาชม น้ำเจ้าพระยากันนะครับทุกคน น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็ถือว่า น้ำนี่ถือเยอะมากนะครับช่วงนี้หน้าฝนเนาะน้ำขึ้นนะทุกคน โอ้ดูเครื่องยนต์นะครับดูเครื่องจักรเรือนะครับ ใหญ่มาก เทียบเยอะมากคน นี่ครับ เรือนี่คือแบบใหญ่มากนะ สามารถต่างนักท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวหรือว่าชมเมืองและชมกรุงเทพนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวที่แบบ เยอะมากทุกคนนี่ครับ เนี่ย คนที่แบบเยอะมากทุกคน บรรยากาศทุกคนสวยนะครับ มากตรงนี้ก็จะมีแต่ฝรั่งนะครับที่เขา มาเดินเล่นนะครับหรือว่ามาเที่ยวกันนะครับ มาเดินเล่นอยู่ตรงนี้นะครับสวยมากทุกคน สวยดีนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ชุดก็แบ๊วมากทุกคนวันนี้ครับผมบอกครับ บรรยากาศก็ร้อนมากนะครับแล้วชุดก็แบ๊วนะครับ คืออะไรที่มันแบ๊วจริงๆทุกคนที่แบบเราไม่เคยทำเราก็ทำไปทุกคนครับเพื่อความสุขนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นที่ซื้อนะครับซื้อตั๋วนะครับ อ๋อ มาถ่ายรูปตรงนี้ ครับ <laughs> มาเดินเล่นนะทุกคน
Poneros las dos ahí que os saco yo la foto. Poneros una cada lado de la puerta, ahí
นี่เลยนะครับ สิ่งที่เราได้มาเจอได้มาเห็นนะครับ มีแต่ผู้คนที่แบบเยอะมากทุกคน นี่ครับ มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แต่งตัวงามๆใส่ชุดสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนรอบครั้งนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเดินทางขวามาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามันสวยมากทุกคน มีแต่ผู้คนที่เขาแต่งตัวสวยๆนะครับ แล้วก็น่ารักมากนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันไหมครับ เดี๋ยวไปดูวัดกันนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้ามาทุกคนครับ ครั้งแรกนะครับ ครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้าก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาเลยนะครับ นี่ทุกคน ครั้งแรกนะครับ ที่จะเข้ามาข้างในนะครับ ว้าว ทุกคนสวยนะครับ แล้วก็เย็นนะครับ อากาศก็เย็นมากนะครับ ดูนะครับ เป็นลายไทยนะครับ สวยมากนะครับทุกคน โอ้โห เนี่ย มาทำบุญได้นะครับ นี่ เทียบสวยมากเลยครับทุกคน สวยมากเลยนะครับ มีแก้วมรกตด้วยทุกคนนะ ตั้งอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นวัดเป็นอะไรแบบนี้นะครับ สวยมากทุกคน สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นที่นั่งเหรอครับทุกคน นี่เลยครับ สิ่งที่ผมได้มาเห็นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรูปด้วยนะครับ รูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับ น่าจะเป็นที่นั่งใช่ไหมครับทุกคนครับ เป็นที่นั่งของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ คนไม้นี่เขาทำสวยนะครับ นี่ครับ เขาแกะเขาทำเป็นลายนะครับ ไม้เก่าแก่มากทุกคนครับ น่าจะเป็นที่นั่งนะครับ ที่แบบสวยมากทุกคนครับ ใหญ่เท่ากับกระท่อมเลยทุกคนครับ สวยมากทุกคน หลังคาก็สีแดงนะครับ สวยมากทุกคน แล้วข้างในก็มีเป็นลวดลายด้วยนะครับ เทียบสวยมากทุกคน นี่ครับ ที่เราได้เข้ามาดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห พูดเสียงดังไม่ได้นะทุกคนครับ ถ้าเราพูดเสียงดัง เดี๋ยวก็มีคนว่าเราอีก <laughs> เราก็เป็นคนที่แบบคนบ้าอยู่แล้วทุกคน <laughs> ใส่ชุดสวยนะ วันนี้ก็น่ารักน่ารักนะครับทุกคนครับ น่ารักแล้วอะทุกคน น่ารักอยู่แล้วอะครับ น่ารักอีหลีอะทุกคน อย่างนี้นะครับ น่ารักสุดๆเลยนะครับ ใส่รองเท้าก่อนนะครับ มีแต่คนที่น่ารักนะครับ ที่ผมมาวันนี้นะครับ ไม่เจอคนลาวสักคนนะครับ <laughs> น่าจะผมเป็นคนเดียวนะครับหรือคนแรกนะครับ อยู่ตรงนี้เรือใส่ชุดแบบนี้อยู่นะครับ ทุกคน ผมบอกเลยว่า มีแต่คนลาวคนแรกนะครับ ที่ใส่ชุดไทยหรือแต่งตัวผู้หญิงออกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีแค่คนเดียวเนี่ยว่าคนอื่นนึกว่าจะไม่มีนะครับทุกคน <laughs> งามนะครับ ยิ่งมาอยู่ที่งามๆนะครับ หรือว่าแต่งตัว ออกแบบ น่ารักน่ารักนะครับทุกคนครับ แบบมันสวยมากทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบมันดูน่ารักนะครับ แต่ผมก็รู้สึกแบบมันอึดอัดพุงมากเลยนะครับ อื้อฮือ ก็เดินวนไปวนมาเนี่ยมันก็เจอแต่กี่คนเก่านี่นะครับ แต่ว่าบางคนมันเยอะมากนะ เขาก็ส่วนมากเขาจะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายทุกซอกทุกมุมนะครับ ในบัดนี้นะ แต่ว่า เราก็ถ่ายเยอะเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเจอแต่คนที่แต่งตัวงามๆนะครับ น่ารักน่ารักนะครับทุกคน นี่ครับ มันก็ร้อนแล้วนะทุกคน แต่ว่า บรรยากาศเมฆอยู่นะ มันเลยไม่มีแสงแดดเยอะสักเท่าไหร่ทุกคนนะ มันเลยไม่ได้เป็นว่าร้อนร้อนแจ๊ดๆนะ นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เขาชอบใส่ชุดไทยกันนะ มีร่มด้วยนะ แต่เราไม่ได้มีร่มมานะ เพราะว่า เราก็มาคนเดียวนะทุกคน วันนี้ก็มาแบบชิลๆนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นชุดไทยชุดหนึ่งแบบที่ผมใส่อยู่เป็นเซตแบบนี้ แบบมันราคาแพงสักเท่าไหร่นะครับ ทุกคนครับ ผมก็ใช้สักชั่วโมงหนึ่งก็เหลือแล้วทุกคน มาถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ครับว่า ใช้แบบเยอะๆหรือว่าเต็มที่เดี๋ยวก็จะไม่ไหวแล้วทุกคนครับ แต่ชุดนี้คือมันสวยมากทุกคน ครับว่า เรื่องที่แบบเอาเป็นชุด สีมุกบุกเขาอ่อนๆก็ได้นะครับ แต่ผมใส่ชุดสีแดงใช่ปะมันก็จะดูแบบมืดๆไปนิดนึงนะครับ ตอนที่เราถ่ายรูปขึ้นมามันจะไม่สวยนะทุกคนครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นไปข้างในนี่ก็ จะมีที่ เขาใส่ชุดไทยนะครับ งามนะครับ แต่ละคนนะครับ ผู้ชายผู้สาวนะหรือว่านักท่องเที่ยวนะ อุ้ยผมเหยียบชุดทุกคน ครับ จะร่วงกับชุดนี่แหละ <laughs> ครับแต่งตัวนะครับ งามหลายนะครับทุกคน สวยมากทุกคน สวยมากอีหลีนะครับ ครับ ใส่ชุดไทยนะครับ สวยน่ารักนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นคนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ที่มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาถ่ายรูปไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เอาวิวนะครับ แบบสวยมากนะครับ มีแต่คนที่แต่งตัวงามๆนะครับ วันนี้นะครับ สวยมากทุกคนครับชุดนี้มันโอ้น่ารักนะครับ มีแต่ผู้คนที่น่ารักนะครับ วันนี้นะครับ นี่เลยครับอื้อฮือสวยนะครับ น่ารักมากทุกคน อะฮะ สวยนะครับ มีแต่ผู้ชายผู้สาวนะครับ น่ารักนะครับ แต่ว่าเป็นคนต่างชาติอะไรแบบนี้ครับเทียบเยอะมากนะครับ เยอะสักทีเดียวนะครับทุกคนครับ อืม ครับบรรยากาศทุกคน เต็มด้วยผู้ชายผู้สาวนะครับ มาใส่ชุดไทยวันนี้นะครับ ผมก็ร้อนมากเลยทุกคน มันรู้สึกว่ามันเหงื่อเริ่มออกเยอะแล้วทุกคนครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ท่านี้ไม่ได้ครับ ผมก็แบ๊วๆไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ครับ แล้วก็เข้ากับผู้ชายผู้สาวข้างหลังไม่ได้ เพราะว่า เราเป็นผู้ชายแบบนี้นะ <laughs> หรือว่าเราก็ทำแต่งตัวเป็นหญิงนะแต่งตัวเป็นหญิงนะแต่ว่า คลุกคลีอะไรเงี้ยทำเป็นผู้หญิงเหมือนไม่ได้นะทุกคน งามๆนะครับมีแต่คนที่เขาใส่แต่งตัวงามๆทุกคน อืมชุดเขาสวยนะครับชุดเขานะครับ มีหลายสีสดสันมากนะครับทุกคนครับ นี่เลยนะครับ มีหลายชุดนะครับรู้สึกว่าชุดสีแดงมันจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไรนะครับ ตอนที่เราถ่ายรูปนะครับหรือว่าเราถ่ายคลิปนะทุกคนครับ นี่ครับเขาก็จะใส่ชิ้นเป็นมุกนะครับ เป็นมุกหรือเป็น ลายน้ำอ่อนเลยนะน้ำหยกนะครับทุกคนครับมันก็จะเข้านะครับ เนี่ยสวยนะครับ เดี๋ยวผมเป็นคนผิวดำด้วยเหรอหรือว่าใส่ชุดสีแดงเข้าไปมันก็ดำปิ๊ดเลยทุกคน นี่นะครับสวยนะครับ มีแต่เสผู้สาวน่ารักนะครับ เป็นไงบ้างครับน่ารักบ่ครับ การมาใส่ชุดไทยวันนี้นะครับ ผมบอกเลยครับ มันดูเป็นความเอกลักษณ์ของคนไทยเนาะแล้วก็ แต่งตัวแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นผู้ชายผู้สาวนะครับเขาก็จะไม่ค่อยแต่งแล้วนะครับ ผมบอกเลยครับมันก็จะรู้สึกว่ามันแปลกมากนะครับ ที่เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มาแต่งตัวเป็นหญิงนะครับ มันสวยนะหรือว่ามันมีความเสน่ห์นะทุกคนครับ แล้วก็เราได้มาวันนี้ก็รู้สึกว่ามันบรรยากาศมันครึกครื้นด้วยเป็นผู้ชายผู้ชายนะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับหรือว่า เป็นคนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวตรงนี้นะครับ มีพี่เขาบอกว่าที่ร้านผมไปเช่าชุดเขาบอกว่า2-3 วันก่อนนะครับ ก็มีผู้ชายมาแต่งตัวเป็นหญิงเหมือนกันนะครับเขาก็ใส่ชุดอะไรแบบนี้กันนะผมบอกนี้ครับชุดคนไทยนะครับไม่แต่ว่าผู้หญิงที่ใส่ได้นะครับ ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันสวยนะครับทุกคน มันเป็นความเอกลักษณ์ของเป็นไทยนะ พอเรามาถ่ายคู่กับบัตรสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ยิ่งสวยด้วยดูแบบน่ารักไปกันไปใหญ่เลยทุกคนครับ <laughs> โอ้โฮสวยนะทุกคนอึ้งเหมือนกันนะครับ ที่เราจะมาแต่งตัวอะไรกันแบบนี้นะ ใส่1วันนะครับทุกคนครับ มันดูแบบน่ารักมากทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ห้ามดราม่านะครับ ทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ น้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับก็สบายดีทุกคนนะครับผมขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ ไปคืนชุดให้เขาก่อนครับทุกคนกลับบ้านแล้วครับ <laughs>